ตะแคงแล้วปล่อยเลย ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยเดี๋ยวมันออกเอง ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่ดอนชัยค่ะ
บ้านดอนชัย
ค่ะบ้านดอนชัยค่ะ
เอ่อตำบลอะไรครับ
ตำบลเมืองปานค่ะ
ตำบลเมืองปานอำเภอ
อำเภอเมืองปาน
มันขึ้นเมืองปานเหรอ
ใช่ค่ะ
เมืองปานจังหวัดลำปางเนาะ
ใช่ค่ะ
ง่ายๆก็หลังอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปไหนเราไม่รู้เป็ด <laughs> นี่นะครับเป็นฟาร์มหมูแล้วก็ เลี้ยงเป็ดทำอะไรบ้างครับที่นี่
คือที่นี่ก็เลี้ยงหมูแล้วแล้วว่าจะเลี้ยงเป็ดนะคะ
อ๋อก็คือมีรายได้หลักๆจากหมูอยู่แล้วนะครับ
ว่า ค่ะ ค่ะ แต่แต่ก็คือว่าหมูก็เดี๋ยวนี้ก็อย่างว่านะคะราคาก็ขึ้นขึ้นลงลง
อ่าครับผมก็ไม่นิ่ง
ก็คือว่าที่ ค่ะอยากได้เป็ดมาเป็นอะเป็นรายวันนะคะ
อ๋อครับผมก็มีรายได้หลักจากไอ อ่าหมูอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
กี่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 วันจับทีหนึ่งครับหมู
หมูพี่จะจับทุกเดือนค่ะ
อ๋อมีมีให้จับทุกเดือนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะพี่จะจับทุกเดือน เพราะว่าเราก็มีค่าใช้จ่ายทุกเดือน
อ๋อสุดยอดมากเลย
ค่ะ
อืมก็มีรายได้หลักจากหมู
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี สร้างจะจะหารายได้รายวันอ้าวมีของเก่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่มีของเก่าอยู่ประมาณสิบสามตัว
อ๋ออันนี้ก็คือมาหารายได้รายวันจากเป็ดไข่นะครับพอมาถึงนี่ครับพี่น้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ใครที่มีบ่อน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเตรียมไว้อย่างเงี้ยจะดีมากเลยนะครับ
อันนี้เตรียมรอเป็นเดือนแล้วค่ะ <laughs> รอรอรอ
<laughs> โดนบ่น อ่ะอันนี้อันนี้ทั้งเหน็บทั้งบ่นนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้เหน็บค่ะแต่รอก็คือว่าติดตามติดตามเพจมาตลอด
ครับผมก็
มาจริงทำจริง
ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่รอผม <laughs> ผมคืออ่าอยากมาให้หลายเจ้าพร้อมๆกันจะได้คุ้มนะครับยังไงก็ท่านใดที่สั่งถ้าช้าอย่าว่ากันแต่ได้ได้ชัวร์แน่นอนเนาะแล้วเรื่องเงินเรื่องทองก็ไม่ได้คุยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ไม่คุยเลยค่ะ ปกติถ้าเราสั่งนี่ก็เออพี่ขอมัดจำหน่อยนะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อครับแต่ผมไม่ได้ถามเรื่องเงินเลย <laughs> นี่นะครับให้พี่น้อง
ไม่ได้ถามเลย ไม่ได้ถามเลยค่ะ
เอฟซีแล้วก็หลายท่านชมนะครับอ่าผมเนี่ยไม่ค่อยคุยเรื่องเงินนะครับแต่ถ้าเกิดอ่ามีการคุยเรื่องเงินเรื่องทองก็คือไกลๆมากและสั่งเยอะๆอันนั้นอ่ะเราจะคุยนะครับแต่ถ้าเกิดอ่าประมาณแบบทางผ่านอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยคุยหรอกครับมาเรื่อยๆอย่างนี้ อ่าใครที่อยู่แถวละแวกเมืองปานนี่นะครับถ้าเกิดอยากได้ไข่เป็ดนะครับหมูนี่มีลูกขายไหม
ก็เดี๋ยวนี้พี่จะไม่ทำขายนะคะคือเดี๋ยวนี้ก็คือขุนเองตลอดค่ะแต่แต่อนาคตก็กำลังจะขยายฟาร์ม
คือขุนเอง อ๋อครับผม อืมครับผมอ่า
ก็ไม่แน่อนาคตอาจจะแบ่งปันพี่น้องได้อย่างเงี้ย
ลอง ลองลองดูนะครับใครที่อยากได้ลูกหมูถ้าอยู่แถวเมืองปานแถวลำปางนี่นะครับอ่าหรืออยากจะได้ไข่เป็ดไว้กินไว้บริโภคในครัวเรือนท่านโทรมาที่นี่ได้เลยผมขอเบอร์ไว้หน่อย
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกแปดสาม
หกแปดสาม
สามเก้าเก้าเจ็ดค่ะ
สามเก้าเก้าเจ็ดนะครับดูแล้วอ่า พี่เข้าใจดีนะครับลองโทรเข้ามาพูดคุยดูนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าเป็นเกษตรกร
ใช่พี่เป็นเกษตรกร พี่เป็นเกษตร
<laughs> ไม่น่าไม่น่าเป็นเกษตรกร
คือ คือคือตัวพี่ทำงานหลายอย่างค่ะก็คือเดี๋ยวนี้ก็ทำงานรับจ้าง
ครับผม
รับจ้างเขาด้วย แต่วันนี้วันหยุดค่ะ
อ๋อครับผมวันหยุดหรือตั้งใจหยุดรอเป็ด
ค่ะ เอ่อปกติเขาจะหยุดทุกๆวันจันทร์ค่ะ
<laughs>
แต่พอดีวันจันทร์เมื่อวานเป็นมาฆะพี่ก็เลยไม่ได้หยุดก็คือทำงานทำงานที่ร้านกาแฟค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้หยุด
ก็เลยก็เลยให้หยุดวันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ให้หยุดวันนี้แทนพอดีกับเป็ดมาเลย
อืม ดูนะครับดูหน้า หน้าตานี่ไม่น่าเป็นเกษตรกรแต่ก็เป็นไปแล้วนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็
เป็นเกษตรกรเต็มตัว
พี่น้อง เอฟ ซี อ่าใครที่ อ่าอยากจะมีรายได้รายวันนะครับหรืออยากจะมีรายได้ทุกวันนะครับคือเขาก่อรายได้จริงนะครับสิบสามตัวนั้นไข่ไหมครับที่ที่เลี้ยงอยู่สิบสามตัว
ไข่ไข่ค่ะ ไข่ไข่ประมาณประมาณแปดฟองต่อวัน
อันนี้นะครับ อ่านี่นะครับก็ฟังพี่
หรือบางวันก็จะมีสิบสองฟองอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังพี่เขาเอานะครับฟังพี่เขาเอานะเพราะว่าเขามีเป็ดเก่าอยู่แล้วนะครับอันนี้คือสั่งเป็ดใหม่มาเพิ่มนะครับส่วนใครที่อยากจะหามองหาอาชีพมันเป็นอาชีพเสริมได้นะครับหรือจะทำเป็นอาชีพหลักก็ได้แต่ต้องท่านท่านต้องคิดพิจารณาดูว่าท่านอยากได้กำไรวันเท่าไหร่ ถ้าอยากได้วันละร้อยก็เลี้ยงร้อยตัวเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ลองคำนวณดูค่ะว่าน่าจะได้ น่าจะได้ น่าจะไปได้ค่ะ
ถ้าอยากได้วันละสองสามร้อยก็ลงสองสามร้อยตัว
ดีค่ะ พอดีก็ว่าไอไอเราก็ทำงานประจำไม่ไหวแล้วว่าจะมาอยู่ฟาร์มแล้วก็ก็เลยว่านี่คือรายได้ประจำวันของเรา
อืมแต่รายได้หลักเราก็มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะใช่
นี่นะครับทุกคนก็วางแผนไว้นะครับว่ามีรายได้หลักอยู่แล้วแล้วก็หารายได้เสริมเป็นรายได้ประจำวันไว้อยู่ไว้กินไว้บริโภคเอ่อเป็นรายจ่ายรายรายวันของครอบครัวนะครับ นี่นะครับใครที่สนใจอยากจะได้ไข่เป็ดนะครับ อนาคต ต้องมีแบ่งแน่นอนผมว่านะดูเนี่ยท้องเพียบเลยเต็มเล้าเลยนะครับ ท้องแทบทุกตัวใช่ไหมพี่
ค่ะเพิ่งคลอดสี่ตัว
นี่นะครับ
เหลืออีกหกตัว
เต็มเลยนะครับใครที่สนใจนะครับอีกสักระยะหนึ่งอยากจะได้ ลูกหมูอยากจะได้ไข่เป็ดโทรมาที่นี่ได้เลยผมขอเบอร์อีกรอบ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
หกแปดสาม
หกแปดสาม
สามเก้าเก้าเจ็ดค่ะ
สามเก้าเก้าเจ็ดไม่ว่าท่านจะสนใจลูกหมูหรือสนใจไข่เป็ดนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับผมคิดว่าเพียงพอนะครับเพียงพอต่อพี่น้องเกษตรกรครับหรือจะสั่งแบบให้ถล่มทลายไปเลยเดี๋ยวพี่เขาสั่งผมมาอีกเรื่องเป็ดนะครับ นี่นะครับให้ดูประมาณนี้เนาะ ใครที่สนใจอยากได้เป็ดสาวก็โทรหาผมแล้วกันนะครับช้าหน่อยแต่ท่านได้ของชัวร์นะครับ ช้ามากไหม
ไม่มากค่ะ ไม่มากรอได้
<laughs> ไม่มากแค่สองเดือนเอง
เออ ไม่ถึงค่ะเดือนเดียวค่ะ จากพฤษภามาส่งมีนา
<laughs> นี่นะครับประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวผมอ่าขอพูดคุยกับพี่เขาก่อนเพราะว่าเราอยากจะมีหลายเรื่องที่จะต้องคุยเพราะเรื่องหมูเหมือนกับมาทางเดียวกันนะครับเผื่อทิศทางมันไปนั่นด้วยกันเนาะขอคุยเรื่องหมูก่อนไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ